สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีมีนนะคะและคือและนี่คือดวงประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เริ่มที่การงานก่อนนะคะในเดือนนี้งานของคุณนั้น อืม เป็นสภาพที่เรียกว่า ไปได้ดีมากเลยค่ะ แต่คุณต้องขยันนะคะสภาพงานของคุณรู้สึกว่ากำลังกำลังจะรุ่ง กำลังเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเข้ามาค่ะ นะคะ ต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาทุกวันด้วย นะคะเนี่ยค่ะต้องพูดคุยเจรจาเลยนะคะแล้วก็ต้องมองตรงไปข้างหน้าวางแผนงานต่างๆให้มันชัดเจน และแน่นอนที่สุดคือต้องขยันขันแข็งค่ะ มุมานะบากบั่นค่ะคู่แข่งมีก็สู้ก็อย่าถอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาความขยันเข้าแลก นะคะซึ่งมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นการทำงานเลื่อนขั้นเงินเดือน นะคะและแน่นอนว่าคุณก็ยุ่งใช้ได้บางท่านนี่โทรหาแต่ครอบครัวอย่างเดียวเลยไม่ได้ไปพบไปเจอกันเลย เพราะว่ามัวแต่ลุยกับงาน นะคะบางท่านนี่นอนดึกเลยค่ะลุยงานเยอะ นะคะนอนดึกเลย เพื่อความก้าวหน้าของตัวเองล้วนๆที่ทำอยู่นี้ นะคะการงานของคุณผ่านมากๆเลยค่ะในเดือนนี้ นะคะอืมต่อไปเรื่องการเงินค่ะการเงินตรงนี้คุณคงต้องสร้างสมดุลการเงินของคุณขึ้นมาเองแล้วล่ะต้องทำบัญชีค่ะ รู้จักใช้รู้จักจ่ายให้มากขึ้น กว่าเดิมนิดนึงนะคะสร้าง balance ให้ได้นะคะสร้าง balance ให้ได้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเอง นะคะอาหารการกินอะไรก็ อืม แล้วแต่ว่าคุณจะจะทำมันแล้วกันนะอาหารการกินอะไรต่างๆก็เบาๆเป็นพวก น้ำแก้วอะค่ะน้ำขวดแก้วทุกชนิดแต่มันจะหวานนะระมัดระวังแค่นี้ นะคะ ต่อไป เรื่องสุขภาพเลยด้วยกันแล้วก็ได้บอกไปแล้วว่าระวังเรื่องน้ำน้ำหวานเป็นแก้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาไข่มุกหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะต้องบอกให้อ่าทางร้านได้ว่าเราอ่า หวานปานกลางอย่างเงี้ยค่ะก็ น่าจะช่วยได้ในเดือนนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งระวังโรคในช่องท้องต่างๆ นะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะข้อเข่าข้อเท้า นะคะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพวกนี้มันกินยามันก็หายไงคะนะถ้ากระเพาะปัสสาวะอักเสบคงจะต้องไปหาหมออันนี้อาการหนักหน่อย หนักหน่อยนะ ในบางท่านไม่หนักบางท่านลุยแหลกแข็งแรงไม่เป็นไร ปวดประจำเดือนกินยาก็หายอะไรอย่างเงี้ยเป็นกระเพาะเหรอกรดไหลย้อนเหรอกินยาก็ไปทำงานต่อลุยต่อ ประมาณนี้ ไม่หนักหนามากเรื่องสุขภาพ นะคะต่อไปเรื่อง ความรักนะ คนโสดในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์พบเจอคู่ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยู่บ้านคุณไม่เจอแน่นอน เอ่อคุณต้องออกค่ะออกไปทำงานนะใช้ชีวิตตามปกตินะทำเนียนๆเข้าไว้ออกไปทำงานไปสถานที่ท่องเที่ยวไปสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลังเลิกงานแล้วหรือก่อนก่อนจะไปทำงาน เป็นต้นเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอ คนหน้าตาหน้าตาใหม่ๆบ้างเราพบเจอแต่คนหน้าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอกาสเจอมีน้อย นะคะตามหน้าไพ่นี้เป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นชาวยุโรปกับอเมริกา นะคะ ถ้าท่านไม่ชอบก็ เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ก็ได้ นะคะแต่ถ้ายังคิดจะโสดต่อและลุยงานต่อไปนั้น สามารถทำได้ค่ะ นะคะโสดแล้วมีกินมีใช้อะค่ะโสดแล้วมีเอ่อหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก็โสดต่อได้ นะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ อ่า อยากให้คุณเป็นคนที่เดือนนี้นะถ้าแฟนคุณ เหมือนเขาถามเหมือนเธอและเขาถามอะไรคุณมาขอให้คุณตอบตรงๆไปเลย นะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยขณะเดียวกันก็แสดงความความห่วงหาอาทรความอ่อนโยนต่อกันด้วยนะคะ แค่นี้เอง <laughs> และอย่าจ้ำจี้จ้ำไชแฟนตัวเองล่ะเพราะเดือนนี้รู้สึกว่าเธอและเขาค่อนข้างที่จะ เคร่งขรึมนิดๆคือต่างคนก็ต่างทำงานนะคะแล้วก็มาเจอกันที่บ้านไงบางทีมันก็มีเรื่องเครียดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าหากมันเกรงๆก็พูดคุยธรรมดาเราอยู่กินด้วยกันน่ะเนาะมันก็พูดคุยธรรมดาไป ทำชีวิตตามปกติ นะคะ อืม ไม่รู้จะเข้าหาไม่รู้จะเอ่อ ตอบยังไงเวลาแฟนยิงคำถามมาแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบไปตรงๆเลย นะคะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยแล้วแฟนเราก็จะเออไม่ถามต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะว่ามัน บางทีแฟนเก่าโทรหา หรือเปล่าอะไรเงี้ยทักอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าทักทายกันไปเปล่าอะไรในทักแชทไปอะนะ แล้วก็บอกไปเลยว่าไม่ ไม่มีความสำคัญแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเก่าอะเนาะ จบๆไปละ ในเรื่องความรักคนมีคู่ นะคะ ส่วนคนโสดก็ เหมือนเดิมที่อาจารย์บอกไปสร้างโอกาสกับตัวเอง เรามีเกณฑ์การพบเจอคู่อยู่แล้ว นะคะ พบเจอตรงนี้ พยายามเบี่ยงเบนตัวเองไปสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ มีชาวต่างชาติอยู่ นะคะ แล้วเราจะเจอ นะ นะ ต่อไปเรื่อง อที่จะเตือนสติคุณเรื่องที่จะติติงคุณนะคะ ตามหน้าไพ่นี้นะ คือ เรื่องความรักเนี่ย แฟนเก่าเนี่ยไม่ต้องโหยหาอะไรมันละ ไม่ต้องคิดถึง ไม่ต้องคิดย้อนถึงอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เอามาเล่าให้แฟนใหม่ฟังไม่ต้องละ นะคะ ตัดทิ้งไปเลย นะคะ คนโสดก็เหมือนกันนะคะ ตัดทิ้งไปเลย เมื่อเราเจอคนใหม่แล้ว เราก็พูดคุยกับคนใหม่ดีกว่า รับสิ่งใหม่ๆ รับสิ่งดีๆเข้ามาดีกว่า นะคะ คนมีคู่ก็เหมือนกัน เรามีคู่แล้วคนเก่าก็ โละทิ้งไปเลยไม่เอาละนะคะ อยู่กับคนปัจจุบันนี่แหละ นะคะ เดี๋ยวจะโดนยิงคำถามเยอะนะ นะคะ ก็คุณก็อย่าไปจู้จี้จุกจิกก็แล้วกัน ถามมาตอบกลับ ถามมาตอบกลับ จบ หนักแน่น เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ขณะเดียวกันก็แสดงความอ่อนโยนต่อกันด้วย สำหรับคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเรื่องเรื่องที่จะติติงคุณก็คือเรื่องที่คุณลุยงานค่ะลุยแหลกเลยนะเนี่ยตรงนี้คุณลุยแหลกจริงๆคุณต้องหาเวลาพักผ่อน ด้วยนะคะ แบ่งเวลาให้ชัดเจนนะคะ balance balance ให้มันดีๆ balance ให้มันดีๆทั้งเรื่องงานเรื่องเงินน่ะ จะทำจนตัวเองไม่มีเวลาพักผ่อนไม่ได้ นะ คือโอเคอาจารย์รู้ว่าคุณคุณคือโอกาสมาถึงมือฉันแล้วฉันอยากจะทำมันนะคะ เพื่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเอง ก็อยากจะให้อ่า คิดถึงเรื่องสุขภาพด้วยเพราะเราทำงานหาเงินมาได้เอาเงินไปลงที่หมอโมดก็ ไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพด้วยค่ะ นะคะอ่าถ้าทริปนี้มีเสียงเพลงเข้าก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า เพื่อนบ้านเลี้ยงฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะคะก็ ไม่ว่ากันถ้ามีเสียงเข้าไปนะเพราะไมค์อาจารย์ก็ใช้ได้นะเก็บเสียงพอสมควร นะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ